เอา
ชื่อวัดบางพลีใหญ่ในนะครับ
อย่าลืมคำมั่นสัญญานะ
เจดีย์ภายในวัดนะครับ
ปัจจัย จะนำไปสนับสนุนการศึกษาพระปริยัติธรรม
ข้างในนะครับหลวงพ่อโต ภายในนะครับ ถ้าจะปิดทองนะครับก็ซื้อ ทองเปลวนะจากข้างหน้านะครับเข้ามา แล้วขึ้นไปปิดได้นะครับ
ขอพรพระพุทธรูปปู่แสนสุขพระพุทธรูปสามสมัยประดิษฐานในบริเวณพระ
พระพุทธรูป ปางต่างๆนะครับหลวงพ่อ
ปิดทอง
ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอพรพระสีวลี
จากทั่วประเทศนะครับ
ขอพรให้ประสบความสำเร็จ
เยอะแยะมากนะครับ
ด้านการงานมีเงินเข้า อยู่ทุกวัน จะหมายมั่นสิ่งใด สมใจ ทำนี้ในชีวิตทำให้ชีวิต มี วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวง ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญปิดทองขอพรพระพุทธรูปปางต่างๆในบริเวณรอบพระอุโบสถเพื่อความเป็นสิริมงคล
วัดบางพลีใหญ่ใน
บุญนั้นเป็น อริยทรัพย์อันประเสริฐ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญปิดทองกราบขอพรองค์หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวง ในบริเวณรอบพระอุโบสถเพื่อความเป็นสิริมงคล บุญนั้นเป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐ
ด้านหลังนั้นก็มีเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียน ข้าวสาร ไข่แก้บนอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ ขายของกินของใช้ สมุทรปราการก็จะขึ้นชื่อปลาสลิดนะครับ โลละ250นะครับ ตลาด อันนี้ริมคลองนะครับ มีนกพิราบเต็มตรงนี้นะครับ ในคลองก็จะมีปลานะครับ ตลาดโบราณบางพลี เมล็ดพันธุ์พืช ที่ใต้นี้นะครับเป็น เอาไว้จุดไฟนะตอนกลางคืน ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับ ขนมโบราณทั้งหลายนะครับ เมี่ยงคำ
หรือต้องเอาไปใส่
เป็นขนมที่ยอดนิยมนะครับ ทองม้วนสดมะพร้าวอ่อน
อ๋อ นึกว่าถ่ายไม่ได้ก็ เอาอะไรก็ได้ ถ่ายรูปเท้า คือฝ่าเท้ามันก็ไม่น่าจะใช่
พี่เฮงถามว่าในนี้ต้องมีช้อนเงินแน่เลย ไปดูกระติบข้าวได้ขายเท่าไหร่
ตลาดโบราณนะครับคุณผู้ชม เอาอะไรหม้อไฟเหรอ ไปกินหม้อไฟใช่ไหม ผักสดๆถุงละ20ครับท่าน